สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับโฟมกันอีกแล้วนะคะ กับโฟม Test ซึ่งมาในหน้าสดแบบนี้โฟมมีของเล่นใหม่ที่เราไปเจอมาแล้วก็เอ้ยมันจะต้องลองให้ดู ซึ่งสิ่งสิ่งนี้ยังไม่ได้ทำการเปิดตัวใดๆ แต่ว่าเขาก็ได้วางขายไปแล้วนะคะ นั่นก็คือ cushion จาก โฟร์ ยู ทู นั่นเอง ใครคุ้นหน้าคุ้นตาป่ะแบบคือไปเจอตอนแบบยังไงอะซื้อลิปไงแล้วแบบเห็นเอ๊ะอะไรอันนี้คือ โฟร์ ยู ทู เขามี cushion ด้วยหรอหรือว่าอะไรยังไงโฟมก็เลยทักไปถามทางแบรนด์ว่าอันนี้มันเป็นของเก่าหรือว่าของใหม่เพราะว่าเราเองก็แบบไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าอ๋อมันยังไม่เปิดตัว เราก็เลยอ่ะ ชิงซื้อมาก่อนซื้อมาลองให้ทุกคนดูก่อนว่าเอเขาจะปังปุริเย่เขาจะแบบดีเหมือนลิปไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือน โฟร์ ยู ทู เขาไม่เคยออก cushion ปะ ไม่แน่ใจอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะว่า โฟร์ ยู ทู เขาเคยออก cushion ไหมแต่ว่าอันนี้ก็ซื้อมา แกะให้ดูกัน เขาจะมีด้วยกันทั้งหมดสามสี โอ้ลืมบอกชื่อรุ่นเนาะ อันนี้เป็น for you เอ่อเป็น Sahara Soft Matte Cushion เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ จัดไปเลยสี่บวกนะคะทุกคน ก็ เอ่อเขาบอกเป็น cushion เนื้อ matte เป็น cushion matte เนื้อครีม ปกปิดได้แบบธรรมชาติ แล้วมีวิตามิน E บางเบา ป้องกันแสง ยู วี เอ ยู วี บี ด้วยนะคะอันนี้โฟมไปเจอมาที่วัตสันนะคะแต่กล่องของเขา ถ่ายรูปปกสักหนึ่งแมทเดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจข้างนอกกันก่อน คือเขาจะมาด้วยสภาพกล่องสีน้ำตาลแบบนี้เนาะ ก็ที่โฟมได้ไปลองสีเขาจะมีด้วยกันทั้งหมดสามสี จะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามใช่ปะโฟมก็ลองไปแล้วคราวนี้รู้สึกว่าเบอร์หนึ่งอ่ะมันขาวเกินไปเว้ย มันขาวสำหรับผิวโฟมเกินไป แล้วก็เบอร์สามก็คือจะติดเหลืองมากๆ ซึ่งอันนี้โฟมเห็นพี่แน็ก พี่แน็กเขารีวิวแล้วนะ เป็นเบอร์สามก็ลองไปดูได้ช่องพี่แน็กนะคะ แต่ว่าวันนี้โฟมจะรีวิวเบอร์สองที่คิดว่าน่าจะใช้ได้กับสีผิวเรามากที่สุดแล้ว แบบใกล้เคียงมากๆแล้วนะคะ ใครที่สีผิวใกล้เคียงกับเราก็ดูไปด้วยกัน ลองไปพร้อมกันว่านางจะเลิศไหมนะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่า เออเบอร์นี้ชื่อว่า Caribbean Coral นะคะ Caribbean Coral ตลับข้างในของเขา นี่คือตลับข้างในของเขาก็จะเป็นทรง cushion ปกติ คือผมรู้สึกว่าสีของเขามันไม่ค่อยแบบ สีตลับอะมันไม่ค่อยโดดเด่นแต่ด้วยความเข้าใจแหละมันน่าจะคุมโทนไปทางแบบเออแนวซาฮาราอะไรอย่างเงี้ยแต่สีมันแบบไม่ค่อยดึงดูดปะมันจะดูเป็นสีเหมือนแบบเออ shading หรือเปล่านะอ่าข้างในก็มีเป็นพัฟมาให้ แล้วก็มีกระจกนั่นแหละตามปกติของ cushion ทั่วไป พับก็เป็นพับ cushion ไม่ได้แบบว้าวอะไร ก็ลองถามเขาแล้วว่าเขาจะเปิดตัวเมื่อไหร่แต่ว่าคราวนี้คือเหมือนว่าก็ยังไม่รู้ว่ายังไม่มีกำหนดเปิดตัวออกมาแต่คือวางขายแล้ว แอบซุ่มถ้าแบบไม่ได้สังเกตดีๆเราก็จะไม่เห็นเพราะช่วงนี้คนจะโฟกัสลิปเยอะไงใครยังไม่ดูคลิปลองลิปนะคะก็กดได้ที่ตัว ไอ ด้านบนเดี๋ยวมันจะขึ้นมาสักฝั่งนี่แหละเออจำไม่ได้เหมือนกันลองเลยละกัน กดปึ๊บปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่านะคะจะให้ดูว่ารอยนี่คือแบบชัดเจนแจ่มแจ้งเด่นมากๆตอนนี้ก็คือแบบแพ้แมสหนักมากก็เลยแบบพยายามหาอะไรที่มันปกปิดก็เดี๋ยวมาลองดูตัวนี้กันว่าเขาจะปกปิดได้มากแค่ไหนนะคะ ผมจะลองครึ่งฝั่งนี้นะคะตรงนี้ก่อนเลยหนึ่งแมท อืม ผมรู้สึกว่าน้องเขาน่าจะแบบดูขาวจัง หรือว่าสักพักเดี๋ยวเขาก็คงจะแบบมีการเซตไปในตัว ก็คือทาแบบไปก็ไม่ได้ถึงกับบางมากก็ทาย้ำไหลประมาณสองรอบนะคะสำหรับฝั่งนี้อันนี้ก็คือฝั่งที่ทาฝั่งนี้ก็คือฝั่งที่ไม่ทานะคะก็จะให้ดูกันนะ อืมความปกปิดก็คือยังไม่ได้แบบปกปิดขนาดคือแค่มองอย่างเงี้ยก็ยังเห็นรอยเลยใช่ปะอ่า ไม่มีฟิลเตอร์ใดๆก็คืออย่างนี้เลย เนาะแล้วก็รู้สึกว่าเขาจะมีความขาวขึ้นนิดนึงแล้วก็ค่อนข้างแบบแห้ง matte มากๆนะทุกคนก็คือแนะนำว่าก่อนลงก็ให้ทาครีมบำรุงอะไรให้แบบเต็มที่ก่อนเนาะเพราะว่าถ้ารู้สึกว่ายิ่งหน้าเราแห้งแล้วเราทาสูตร matte อะไรเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะอาจจะให้แบบหน้าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเรียกว่าอะไรวะที่มันแบบเออหลุดร่วงแบบแครกเหรอเอออะไรอย่างนั้นอะได้นะ ก็อะ เดี๋ยวไปทาเต็มเต็มหน้ากันดูว่า จะยังไง เมื่อทาเสร็จแล้วนะคะคุณรู้สึกว่านางจะค่อนข้างแมทไปกับผิวมากๆมากๆเลยแต่ว่าในเรื่องของการปกปิดโฟมรู้สึกว่ายังไม่ได้แบบว้าวอะไรขนาดนั้นนะคะก็ยังเห็นร่องรอยของรอยดำต่างๆอยู่เนาะอืมแต่ถ้าในเรื่องของ เอ่อความแบบเรียบเนียนกับผิวอะผมว่าได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้ ได้จริงๆ อ่ะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยต้องลองดูประมาณสัก กี่ชั่วโมงนี้ สองสามชั่วโมงก่อนละกันว่าจะเป็นยังไงนะคะซึ่งเดี๋ยวผมจะแต่งหน้าโดยที่ไม่ใช้ ไม่ใช้ แป้งอัดแข็ง เอ้ยเขาเรียกว่าอะไร แป้งพับ เออ ไม่ได้ใช้แป้งพับ ไม่ใช้แป้งฝุ่นไม่ลงแป้งละกัน ก็คือจะเป็นหน้าเพียวๆอย่างนี้ แล้วก็แต่งตาแต่งปากแต่งคิ้วอะไรอย่างเงี้ย ปกติ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเดินเล่นกรุบกรีบสักสองสามชั่วโมง กินข้าว ปิ้งย่างต่างๆ เออ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกที ตอนนี้เป็นเวลา ตอนนี้ที่ผมถ่ายนะคะ เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้านาที ก็โอเค เดี๋ยวน่าจะกลับมาดูกันสักประมาณสักห้าโมงเย็นนะคะว่า หน้าเราจะมีความฉ่ำมันอะไรแค่ไหนกันเชียว เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันจ้า นี่คือหน้าเวลาแบบ ออกมาข้างนอกนะคะ โอ้ นี่ก็คือเพิ่งกลับมาถึงบ้านนะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงสิบสองนะฮะ เราแต่งหน้าเสร็จตอน เอ้ย เรา ให้ดูตอนกี่โมงนะ สิบ ตอนเที่ยงใช่ปะก็เป็นเวลาหกชั่วโมงแล้ว นะคะ กับการใช้ cushion โดยที่ไม่มีการซับใดๆแม้แต่ทิชชู่โฟมก็ไม่ได้ใช้ในการแบบเออ ในการ ซับนู่นนี่นะ ก็อ่ะ มาดูผลก็คือหน้า มัน หน้ามันคือจริงๆมันมันตั้งแต่แบบ ชั่วโมงแรกเลยอะ มันตั้งแต่ชั่วโมงแรกๆเลย ไม่เป็นคราบเท่าไหร่ จะเป็นคราบตรงที่แบบเออเป็นรอยสิวที่มันแบบกำลังแบบจะลอกอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็จะมีติดตรงนั้นบ้างเนาะ รู้สึกว่าน้องเขาไม่ค่อยได้ปกปิดเท่าไหร่ดู ก็ยังเห็นรอยใช่ไหม ก็ยังเห็นรอยแล้วก็ติดแมสไหมก็มีติดแมสนะคะ ถึงจะเป็นแมสดำแต่ว่าโฟมก็ยังจะเห็นแบบรอยคราบ cushion ติดอยู่เนาะ เออ แต่ก็ไม่ได้แบบเออเยอะเท่าไหร่นะคะ โอเค ประมาณนี้ก็มีความแบบเออมันเยิ้มหน้าก็คือมัน แวววาวประมาณนี้เลยนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าสำหรับตัว Sahara ตัวนี้ cushion โฟร์ ยู ทู อย่างแรก เอ่อ แพ็กเกจผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแบบ มันไม่ค่อยดึงดูดเท่าไหร่ มัน มันดูแบบไม่ว้าวอะไรอย่างเงี้ย มันดูแบบไม่แบบไม่ว้าวสักเท่าไหร่เลย คือด้วย ด้วย เอ่อ อาจจะเป็นคอนเซปต์ของเขาเป็นโทนน้ำตาล อืม สีน้ำตาลผมสูงมันไม่ค่อยดึงดูด คือแบบ ส่วนตัวนะ อันนี้ความความคิดเห็นส่วนตัวผมคิดว่า เออ มันจะดูแบบเหมือนแบบ shading ไหมอะไรอย่างนี้ แล้วก็ในเรื่องของความปกปิดก็ปกปิดไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยเท่าไหร่เลย มีอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าโอเคก็คือสีเขาแบบ พอดีกับหน้าโฟมผมรู้สึกว่าเออเขาไม่ได้แบบเหลืองเกินไปไม่ได้เข้มเกินไปอะไรเงี้ยพอตอนแรกตอนที่เราใช้รู้สึกว่าเฮ้ยมันขาวเกินไปหรือเปล่าสีมันติดเหลืองไปไหมแต่ว่าผ่านไปสักพักอะพอให้เขาได้เซตกับผิวหน้าเรานิดนึงอะ มันจะปรับตามสภาพผิวเลยมันรู้สึกว่าเออมันโอเคเนาะแล้วก็ไม่มีความแห้งแครกอะไรอย่างนั้นนะไม่มีนะคะทนนะคะก็มีความติดทนก็คือยังเห็นเมคอัพอยู่นิดนึงถึงแม้ว่าจะแบบไม่ได้อยู่บนเกาะหน้าเราเยอะเท่าไหร่เนาะอืม โดยรวมโฟมให้ประมาณ หกจุดห้า หักค่านู่นค่านี่ไปประมาณ หกจุดห้า คะแนนนะคะสำหรับตัวนี้ซึ่งเป็นอันนี้เนี่ยยังไม่ได้แบบเปิดตัวนะก็คือก็ลองไปหาดูสีก็ได้ตอนนี้มีวางขายแล้วนะคะที่วัตสันเนาะ อืมสำหรับใครที่แบบอ๋อไปดูลิปอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ใดๆเลยลิปอันนี้คือลิป โฟร์ ยู ทู นะคะเบอร์สิบหกเบอร์เบอร์หนึ่งหกก็คือติดมากอันนี้กินแบบบุฟเฟ่มาอะไรมาก็คือแบบติดอยู่นะจ๊ะ ตัวนี้นะคะอ่ะราคาเราพูดเรื่องราคาดีกว่าราคาของเขานะคะราคาเต็มอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าบาทแต่ว่า เออราคาเปิดตัวก็อยู่ที่สอง สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะใครโทนสีผิวไหนก็ลองไป test ดูได้คือเขาก็มีตัวให้ test ไป test ดูได้เนาะสำหรับใครที่เออสีผิวโทนประมาณโฟมก็โฟม ไม่เคยเช็คโทนตัวเองเหมือนกันอะประมาณ ผิวสองสีเอาทุกคน อืมสีผิวประมาณนี้ประมาณใกล้เคียงกันก็เบอร์สองใช้ได้นะคะแต่ว่าเรื่องปกปิดมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะแล้วก็คุมมันก็ยังไม่เท่าไหร่เหมือนกันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็คงขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่อยากให้โฟมรีวิว ตัวไหนที่แบบว่าเอ้ยอยากให้ลองรีวิวจังเลยค่ะอะไรก็สามารถเมนคุยกันได้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามกันเข้ามาดูคลิปนี้กันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย